สวัสดีค่ะ มาพบกับดาวนะคะ มิซูสายใหม่วันนี้ดาวจะพามาชมรถกระบะไททันสี่ประตูเตี้ยนะคะ ราคาของเขาที่ เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ ดาวจะพามาชมตัวรถเลยนะคะว่ารถรุ่นนี้แต่งอะไรให้บ้างนะคะอ่ะด้านหน้าของเขานะคะจะเป็นชุดสเกิร์ตของสปอร์ตตี้นะคะ มีสีแดง ตัดกับชุดสเกิร์ตนะคะ เป็นเป็นเหมือนไฟเบอร์ค่ะพี่ชุดนี้ เรามาชมไฟหน้านะคะจะเป็นครอบตัว C สีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถคือสีขาวนะคะ แต่งหล่อให้แบบนี้เลยค่ะ เรามาชมด้านข้างนะคะ เดิมล้อแม็กรุ่นนี้จะเป็นขนาดขอบ สิบหก นิ้วนะคะ ดาวก็เปลี่ยนเป็นขอบ ยี่สิบ นิ้วให้กับลูกค้านะคะ แม็กลายยางก็สามารถเลือกได้นะคะ ด้านข้างก็จะมีชุดสเกิร์ตของเขานะคะ เป็นสีดำตัดกับสีแดงนะคะ ตัดกับสีตัวรถค่ะ พร้อมกับสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกแบบเลือกลายได้เช่นกันค่ะ เรามาชมรอบๆรถกันเลยนะคะ อ่ะ ที่ขาดไม่ได้คือจะมีสปอยเลอร์นะคะ มีครีบฉลามค่ะ ให้นะคะ มีคิ้วกันศาสตร์ค่ะ มี roll bar นะคะ เป็นสีแดงดำนะคะ แล้วก็ชุดสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ก็เป็นตามรูปนี้เลยค่ะ แต่งให้หล่อๆจัดเต็มกับสายซิ่งเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อดาวได้นะคะ สุดท้ายแล้วโปรโมชั่นของรถคันนี้ก็คืออยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักมาที่ดาวได้นะคะ ยินดีให้บริการให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็แจ้งมาได้นะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย